นักศึกษาอุเทนถวายนะคะทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเนี่ยเขารวมถึงสมาคมผู้ปกครองแล้วก็ครูอุเทนถวายเขานัดรวมตัวกันนะคะตามที่นัดหมายกันไว้กว่า สามพัน คนค่ะเดินขบวนไปยื่นหนังสือต่อกระทรวงการอุดมศึกษานะคะเพื่อที่จะคัดค้านการย้ายสถานศึกษาออกจากพื้นที่เดิมค่ะ กิจกรรมเนี่ยเริ่มกันที่พิธีบวงสรวงองค์พระวิษณุกรรมนะคะภายในมหาวิทยาลัยจากนั้นทั้งหมดก็เคลื่อนขบวนเดินเท้าไปยังสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะยื่นหนังสือถึงอธิการบดีก่อนที่จะมุ่งหน้าต่อไปยังกระทรวงอวค่ะ โดยนายธนัทวชิระบงกฎตัวแทนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันย้ำจุดยืนคัดค้านการย้ายอุเทนถวายแล้วก็เรียกร้องขอให้อุเทนถวายมีเอกภาพในการบริหารจัดการให้ยกเลิกคำสั่งโยกย้ายบุคลากรในอุเทนถวายไปที่ตั้งแห่งใหม่รวมทั้งให้มีการพิจารณาจัดตั้งคณะกรรมการพูดคุยกันใหม่เพราะที่ผ่านมาเข้าร่วมประชุมกันแค่สองครั้งเท่านั้นอีกทั้งศิษย์ปัจจุบันก็ยังไม่ทราบว่าจะย้ายไปที่ไหนมีเพียงคำแถลงข่าวของผู้ใหญ่ฝ่ายเดียวแล้วก็อยากจะให้มีการพิสูจน์สิทธิ์พื้นที่อุเทนถวายอย่างเปิดเผยส่วนการเดินขบวนในวันนี้จะเป็นไปอย่างสงบแต่ว่าหลังจากนั้นอาจจะยกระดับการชุมนุมเข้าไปกดดันตามกระทรวงต่างๆมากขึ้นค่ะ
เราอยากให้มีการพิสูจน์สิทธิ์นะครับของอุเทนถวายอย่างเป็นการเปิดเผยนะครับ และมีบุคคลที่เกี่ยวร่วมนะครับทั้งสามฝ่ายนะครับโดยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ
วันนี้ในส่วนของการที่เราจะเดินขบวนไปตามเส้นทางต่างๆ เรื่องของการเดินทางเราจะไปโดยสงบสันติหรืออะไรยังไงบ้างฮะดูแลกันยังไงบ้าง
ตอนนี้เนี่ยครับเราได้ประสานผู้ใหญ่ที่จะรับหนังสือนะครับแล้วก็ทางตำรวจที่ดูแลเส้นทางทั้งหมดแล้วนะครับครับเราจะไปอย่างสงบนะครับหลังจากเรายื่นหนังสือไปแล้วนะครับในหมายกำหนดการของหนังสือเนี่ยจะมีระบุอยู่แล้วนะครับว่าระยะเวลาเท่าไหร่นะครับหลังจากนี้เราคงจะยกระดับขึ้นอีกทีนะครับ
คำว่ายกระดับนี่คือประมาณไหนยังไงครับพี่
ยกระดับเราก็อาจจะมีมาตรการเข้าไปกดดันตามกระทรวงต่างๆครับที่เป็นผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
ทั้งนี้ครับตลอดเส้นทางที่ขบวนเคลื่อนผ่านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับทั้งบริเวณถนนพญาไทแยกสามย่านถนนโยธีไม่มีการปิดถนนหรือว่าการกั้นพื้นที่แต่อย่างใดครับโดยได้มีการประสานเจ้าที่ตำรวจมาคอยดูแลด้านการจราจรรถก็ยังสามารถสัญจรได้ทั้งสองฝั่งถนนขณะเดียวกันครับมีคำสั่งให้ข้าราชการและพนักงานของกระทรวงอวและกระทรวงอุตสาหกรรม Work from Home เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินหรือว่ากรณีเกิดสถานการณ์วุ่นวายครับ
ทางด้านของนางสาวสุภมาศอิสระภักดีค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลบอกนะคะว่าจะเดินทางไปรับหนังสือด้วยตัวเองค่ะแต่เมื่อรับมาแล้วก็จะต้องดูว่าข้อเรียกร้องเนี่ยมีอะไรกันบ้างแล้วก็จะส่งต่อให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งอาจจะต้องตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เพิ่มคนเข้ามาเพื่อให้กรณีพิพาทได้ข้อยุติแล้วก็เกิดความสบายใจที่สุด ส่วนที่ให้ทางข้าราชการ work from home นั้นก็ไม่ใช่การหนีแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีมือที่สามหรือผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ยเข้ามาก่อเหตุหรือไม่ก็ต้องมีการป้องกันเอาไว้ก่อนเพื่อให้ไม่ให้กลายเป็นการสร้างสถานการณ์แล้วก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะผ่านไปด้วยความเรียบร้อย
นะคะแล้วก็ได้มีการนัดแนะ เอ่อเวลาแล้วก็กำหนดการแล้วก็สถานที่จุดต่างๆนะคะ ในส่วนของอวเองว่าเขาจะมา เอ่อ จะเข้าใครจะเข้ามาบ้างนะคะ จะเข้ามายื่นหนังสือตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะแล้วเขาก็อยากจะให้ตัวรัฐมนตรีอวรับเองนะคะ ค่ะก็ดิฉันก็จะไปรับเองค่ะ ไม่ใช่หนีนะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าจะมีกลุ่มมือที่สามหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีเข้ามาก่อเหตุหรือเปล่านะคะ สมมติเฉยๆนะคะ เกิดมีใครปีนรั้วหรืออะไรเข้ามา ซึ่งไม่ใช่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ มันก็จะยิ่งวุ่นวายนะคะ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเพื่อที่จะไม่ให้ เหตุการณ์มันกลายเป็นการสร้างสถานการณ์นะคะ
ท่านี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ฝากแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะขอให้ผู้ใช้เส้นทางเตรียมความพร้อมในการเดินทางเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการจราจรในบริเวณที่มีการชุมนุมซึ่งหลังจากยื่นหนังสือที่สำนักงานจัดการทรัพย์สินของจุฬาแล้วขบวนนักศึกษาของอุเทนถวายก็จะเดินทางต่อไปยังกระทรวงอวเพื่อเตรียมยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนอกจากนี้จะไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็รัฐสภาอีกด้วยค่ะ